อ่านะครับก็อยู่กับผมตอนเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้หน่อยนะครับโอ้โห ถ้าได้จริงนี่เดอะคอปฮีแน่ๆครับแฉนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล็งที่จะเอาซนฮึงมินครับมาแทนซาดิโอมานี่นะครับ โอ้โหเป็นไปได้ยากจริงๆนะครับ สื่อดังในอังกฤษครับรายงานว่าลิเวอร์พูลครับพบผู้เล่นที่เหมาะจะเป็นตัวแทนของซาดิโอมานี่แล้วนะครับนั่นก็คือซนฮึงมินนะครับแต่ดูเหมือนโอกาสที่จะได้ตัวเนี่ยค่อนข้างยากแน่ๆครับเนื่องจากสเปอร์เนี่ยต้นสังกัดได้ตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแถมอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยพร้อมอยู่กุมบังเหียนต่อด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลครับล็อกเป้าอยากได้ตัวซนฮึงมินครับกองหน้าชาวเกาหลีใต้ครับมาทำหน้าที่แทนซาดิโอมาเน่ที่เตรียมจะอำลาสโมสรจากการเปิดเผยของลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อดังในประเทศอังกฤษนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลครับเตรียมที่จะต้องหาแนวรุกคนใหม่ครับมาร่วมทีมหลังซาดิโอมาเน่เนี่ยออกโรงเปรยครับจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์โดยงานนี้เนี่ยจุดหมายปลายทางคาดว่าจะไปเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับสำหรับมาเน่ กองหน้าชาวเซเนกัลครับวัยสามสิบปีเนี่ยซึ่งเหลือสัญญาอยู่กับทัพเดอะเรดเนี่ยเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและยังไม่ยอมเปิดปากกาอย่างเป็นทางการครับเกี่ยวกับอนาคตของเขาหลังจบนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ อย่างไรก็ตามครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเหยี่ยวข่าวคนดังเนี่ยระบุว่ามาเน่ครับตัดสินใจจะอำลาลิเวอร์พูลแล้วแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ เพราะเขาเนี่ยต้องการที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆและทีมเต็งที่จะได้ตัวนั้นก็คือบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันครับกับสื่อหลายสำนักครับรายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยนักเตะไปจนกว่าเจเกนคล็อปเนี่ยกุนซือชาวเยอรมันจะหาตัวแทนของมาเน่ได้และเมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาจะขายนักเตะออกไปในราคาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ งานนี้ครับลิเวอร์พูลเอ็กโคครับรายงานว่านักเตะที่หงแดงอยากได้ตัวมาร่วมทีมมากๆและดูแล้วสามารถทดแทนมาเน่ได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือซอนฮึงมินนะครับแนวรุกทีมเกาหลีใต้นะครับแล้วก็แนวรุกของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ อย่างไรก็ตามครับสโมสรเจ้าดังดับเบิลแชมป์เนี่ยบอลถ้วยนะอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยต้องเจออุปสรรคสำคัญเนื่องจากสเปอร์เนี่ยได้โควต้าครับไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและอันโตนิโอคอนเต้ครับยืนยันจะอยู่กับทีมต่อไปทำให้เรื่องการย้ายทีมค่อนข้างยากเหมือนการเข็นครกขึ้นภูเขาเลยนะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆครับถ้าจะเอาซอนฮุงมินมานะครับมันมีหลายปัจจัยมากๆครับทั้งสเปอร์ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็อันโตนิโอคอนเต้คุมทีมอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้ตัวมายากจริงๆนะครับและซอนก็มีความสุขดีกับสเปอร์ด้วยครับตอนนี้โอ้แต่ฟอร์มสุดจัดประหลัดบอกเลยก็ว่าได้สำหรับซอนฮุงมินนะครับ โอ้โหตอนนี้เนื้อหอมสุดๆสำหรับซอนครับลิเวอร์พูลอยากได้ครับทุกคนคิดว่าไงครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมสินะจัดมาให้ผมหน่อยครับผม